ดีค่ะพี่ต้นข้าว
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะไปวันนี้ค่ะอยาก
มาซื้อไอติม
ไอติม อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ
ติมอะไรดี ไอติมอะไร รอก่อนนะเอาเอามาไปใส่รองเท้าก่อน ใส่รองเท้ารอ
อยู่ตรงนี้
พี่ต้นข้าวจะไปซื้อไอติม ร้อนมาก
รองเท้าตั้งไว้ตรงไหนอ่ะ
ดูแดด
อุ้ย
รองเท้าหนูหายเหรอคะ
อืม
รองเท้าพี่ข้าวหาย อยู่ไหนล่ะ รองเท้าพี่ต้นข้าวแม่ว่าน่าจะอยู่หลังประตูแน่ๆเลยนี่ไงหลังประตู จริงๆด้วย เอาใส่ อ่ะ รอตัวนี้เดี๋ยวรถมา เดี๋ยวรถไอติมมาลูกไอติมมาแล้ว
ไอติมเอาไปสอง
นั่นน่ะหนู เอาเดินออกไป ไปซื้อหนูจะเอาอะไรคะ
เอารถอะไรก็ได้
เหลือรถอะไรคะ
เอารถ
อ่ะดูเอา ขอแม่เอากะทินะลูก
กะทิเหรอ
ขอแม่เอากะทิ ขนม อ่าคนละอันไงคนละอัน
ขอเอากะทิได้ไหม
เอากะทิก็บอกพี่เขาดิ
กะทิก่อนนะ
อ่าเอากะทิสองอันเลยพี่มันจะเอาสองอัน ตกลงหนูเปลี่ยนใจใช่ไหมจะเอาไหม
เอากะทิเหรอคะ
เอาเอาแบบนี้แหละเดี๋ยวแม่จะกินก็ได้ คุณค่ะจ่ายตังค์ <laughs>
เย้
มาเล่นเกม นั่นเล่นเกมเถอะ
แม่กิน
ร้อนไหมอุ้ยไอติมที่กล่องสวยมากเลย เป็นอะไรคะ ไอติม ดูไอติมในกล่องสวยมากเลย อันนั้นอันนั้นสีเหลืองอันนี้อันนี้กะทิอันนั้นอะไรคะ อันนั้นมะม่วง นี่ คนละอัน
อันนี้แม่แค่มาว่านี่คือข้าวโพดอันนี้
ข้าวโพดเหรออ๋อข้าวโพด อ่าไปนั่งกินกันไป แกะเองนะคะ
อันนี้คือไอติมอะไรอะคะ
อันนี้ไอไอติมกะทิ
กะทิทำไมไม่มีลายลูกกะทิด้วยอะ
เจ้าก็สีขาวนี่ไงล่ะ
โอ้หนูอยากชิมมากเลย
มามานั่งกินดีๆ
ว่ามันจะเป็น
ไอติม อร่อยมาก อร่อยมากนั่งกินดีๆนั่งลง ดู
เอ้าหนูกินไปรสข้าวโพด
นั่งลง
แต่
มันจะชิมของแม่เหรออ่ะให้ชิม
ยังไม่ใช่ข้าวหนูอ่ะอันนี้ของแม่นี่ของหนู
ก็ต้องแรกแม่บอกว่าจะเอากะทิทำไมหนูเอาข้าวโพดอ่ะอ่ะอยากกินก็กินเลยอ่ะ
อืม
ตายแล้ว
หนูถือให้จะให้แม่
โอเคมา
อืม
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 นอนอนนิสัยไม่ดีนะดูพี่ข้าวนั้นทำนิสัยแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะเพื่อนๆอย่าทำตามนะคะ อืมอันนี้ก็อร่อย อืมชิมแม่แม่ให้ชิม
เอ้ยหนุ่ม
อืม เห็นไหมล่ะอร่อยกว่า อร่อยกว่ากะทิเอง <laughs> ดีนะที่พี่ต้นเขาไม่กิน
มันเป็นเปลือกเลย
อืมข้าวโพดไงเอารั้วเอรัว ที่แข่งกันไหมใครหมดก็ชนะ อืม แซ่บบอ
อร่อยมากเลยครับเพื่อนๆ
ดูหน้าเขา ไม่ได้กินไอติมมากี่วันแล้วคะ ไม่ได้กินไอติมมาหลายวันแล้วค่ะ
หลายวัน สิบปีหรือเปล่า
สิบปีเลยเหรอ อือหือ
อ่ะ กินด้วย
อยากกินกับแม่ไหม
อ่า อืม อืม
ไอติมข้าวโพด
กินข้าวโพดมีเปลือกด้วย
อืม มันเปลือกข้าวโพดไง
อืม
ใครจะหมดก่อนนะ ดูนะว่าใครจะหมดก่อน อุ้ยทำไมกินแบบนั้นล่ะ อืมพอพอพอ อือหือ อุ้ยดูมันจะมากินของแม่
กัดไม่ได้แข็ง
ก็กัดตรงข้างบนสิตรงหัวนี่สิเนี่ย อืม ขอแม่เหลือเท่านี้ขอพี่ข้าวอุ้ย พี่ข้าวจะหมดแล้ว อร่อยไหมคะ
อร่อย อืมอยากจิ้มรสขาวนี่
อืม ก็จะหมดแล้วค่ะ พี่ไวมากเลยต้นข้าว อืม อืมดูค่ะแม่ ครึ่งหนึ่งพี่ต้นข้าวจะหมดแล้ว
อืม
โอ้ คำเดียว ไปที่ขยะแล้ว เดี๋ยวก็มาแจกค่ะแม่นะคอยดู
เอาหมดแล้ว
ใครชนะคะ
หนู
จริงเหรอ มาดูกินหรือเปล่า
ใช่ อืม หนูจะรอแม่กินก่อน อ่ะไม่กินถ้วยขี้เกียจกินแล้ว
อ่ะมันกินแล้วเหรอ
อืม
โอ้โหวันนี้ใครชนะคะ
หนูค่ะ
โอ้เก่งมาก บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะด้วยนะคะไว้คลิปใหม่ๆนะคะบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้นะ